อิมินาสการเรนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาสังฆังอภิปูชยามิ อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะพิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธรรมังนามะสมามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสังฆังนะมามินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหา พุทธาสนโมตัสสะภาควะโตอะราหโตสามาสัมพุทธาสาธพุทธังสรนาไชชามิธรรมสารณา ง้าจามีสังฆังสารนังข้าจ้ามีทุติยามปิพวยทางสารนังข้าชามีทุติยามปิธรรมมังสารนังข้าชามีทุติยามปีสังฆังสารนังข้าชามีตติยามปิพวยทางสารนังข้าจามีตติยามปิธรรมมังสารนัง หาชามิตติยามปิสังฆังสรณังกาชามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโวิชาจรณสัมปันโนสุโตโ ชาวิทัวอนุตโรปุริสธรรมสารติสัตถะเทวมนุษสานังพุทธโอพระขวัติสวากาโตพระขวัตาธรรมโมสันเทติโกอาตาริโกเอหิปัสิโกออปัญญิโกปาจตังเวทิตาพัววินยูเฮติสุปัติปันโนพระข efectivamente ตัว aá wakaanghuaa u chopati pan noa pakkawawa ยายปติปันโนะคะวัโตสาวกสังโฆสามีทีปติปันโนะคะวัโตสาวกสังโฆยาธิทังจตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปุคคราเอสปะขวัตโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุต ອລັງ່ນຍາກແຂຕ່າງລກາສາຕີ saat sama bin sauutanang krime sekarangku tidak kor rasa se nama rangangkan kita mauwitina citawangmunin tan de bahwa tutte Jaya mangngka dimara direrekama bio cita pararatting ko มาธมธาทยาขครงคันติสุทันตวิธินาศิตวามุนินโทตันเตชะสะภาวตุเตชะยามังคารานิราธิริงขจวรังอติมาตะพวตังทาวากิจากกรรมสเนียวสุทารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะ ภวตุเตชยามังคลานิโอเคตคานคมติหัทถสุธารุนันตังทาวันติโยชนปะทังภูริมารวันตังอิทีพิสังขตมโนยสิตวามุนนโทตานเตชะสัภพวตุเตชยามังคะลานิกตตวานาคตมุทรังอิวะคาพิณียาจินใจตัวโ ว่าจะนางชนกายมะเชสันเตนโสมวิทินาจิตวามุนินโทตันเตจสาภวาตุเตชยมังคลรานิสัจังวิหายามติสัจกวาทะเกตุวงวาทาพิโรปิตมานังอติอันทบูตังปัญญาปฏิปัจริโตจิตวามุนินโทตันเตจสาภวตุเตชย ยะมังกะลานินานทัวปานาพูชคังวิปุถางมาหีตีพุตเตนะเทระพูชเคณธมาปยันตัวอิทัวปเทสวิตินาชิตวามุนินทัวตันเตชะสะปวตุเตชยมังกะลานิทัวคังหะทีที่ภูชเคณสุธาธหาทั้งประมังวิสวดที่จุติมีทิปกาพิธา นางยาายพระเทนวิธินาชิตวามุนีโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุตชยมังคาราอัตคาทาโยวาจโนวัตินาธิเนสารเตมาตันดีหิตวานันเอกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอาทิขมาญานรสปัญโย มหาการุณิโกนาทวิตายาสักปารินางปัวเลตวาปารมีสัพพาปัสามปัวิมัตะมังเอเตนะสจวะเชนหุตุเตชยามังคลังชยานตัวปุวที่ยามัวเลสักยานันติวัตโนเอวังตะวังวิชโยหัหิชยาสุชยามัง เลอปราชิตาปัลังเกสเสบาทวิปวกคเลอภิเซเกสาประพุทธานังคาปาตัวปโมตติสุนัาตังสุมังระลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนวสุมหัวตัวจะสุเยตังพรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจกรรมังปทาคินังปธาคินัง โลกรรมังปณิทีเตปะทาคินาปทาคินานิกตวานราันตะเท ปาทาคินภพวัตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสธิพระวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาพพรรธานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตพระวตุสาพมังคลัง ังรักขันตุสาปเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโคโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ปราศจากเวนอพยาปโชโหโมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานิโคโหโมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภยัยทั้งสิ้นเถิดสเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ,ขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพาเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพาเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศสาคณาญาติและผู้อุปการละคุณของข้าพาเจ้าจงมีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทิน อิทังเมมาตาปิัุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญาตินังโหตุสุกิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌยาจริยานังโหตุสุกิตาโหนตุคุรุปัชฌยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพาเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพาเจ้ามีความสุขอิทังสัพเพเทวานังโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเพเตนังโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเพเวรินังโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตนางโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน